โอเคครับพี่พร้อมเลย
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม
ดูแลอยู่ นะคะ ดำเนินการให้เขาได้รับ
เดี๋ยวจะไปของเราเดี๋ยวเราถ่าย
ใช่ครับ อันนี้เรามาจาก คนงานทั้งหมดสระบุรีมีประมาณ 7,000 คน
ในส่วนนี้ แล้ววันนี้ภารกิจของสำนักงานแรงงาน 165 เราก็ได้มีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เราปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำมาครั้งหลังสุดละ ที่หมดอายุแล้วสามารถอยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว อัตราขั้นต่ำประมาณ 328 บาทนะคะ ประชาชนฝ่ายแรงงานด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็ขอ
วันนี้ท่านจะเป็นม้าก็ยังต้องการ นะคะ ม้าประเภทสุดท้ายค่ะ
แรงงานนะคะ ไม่ว่าน้องจะทำงานอยู่ที่สถาน งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ชูโฮมมีสาขาไหนบ้าง อยู่ใกล้บ้านของน้องๆไหม อ๋อ อยู่ที่นั่น เดินทางได้ไหม มันอยู่เรียนที่คงอยู่แถว
ใช่ คุณสมมติว่าคุณมีบัตร 30 บาท บัตรทองเนาะ รักษาวัน รักษาฟรีนอนฟรีด้วยบัตร
ฟรีเท่าไหร่ แล้วก็ภาคปฏิบัติเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานจัด